ทรัมป์หน้าแหก เลือกตั้งนายกเทศมนตรีนิวยอร์กได้มุสลิม ครั้งแรกในประวัติศาสตร์นิวยอร์กก็ว่าได้ โค่นผู้สมัครสายอิสราเอลถล่มทลาย ประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของเมืองนิวยอร์กเกิดขึ้นแล้ว เมื่อผลการเลือกตั้งนายกเทศมนตรีคนใหม่ โดยผู้สมัครที่เป็นมุสลิม โค่นผู้สมัครที่เป็นสายอิสราเอลแบบยับเยินนะคะ คะแนนถล่มทลาย จริงๆ กลุ่มนี้ได้รับการสนับสนุนอย่างสุดๆ จากทรัมป์และ AIPAC AIPAC นี่คือองค์กรล็อบบี้ยีทรงอิทธิพลของยิวในสหรัฐ คือข่าวลือนะคะ ว่าสสคณะรัฐมนตรีหรือล้วนรับเงินจาก AIPAC กันทั้งสิ้น แต่ไม่มีหลักฐานยืนยัน 100% นอกจากบางคน ซึ่งอื้อฉาวไปแต่ไม่ใช่ทุกคนเหล่านี้เป็นต้นนะคะ แต่สื่อก็บอกว่ามี แต่ถ้าจริงนี่ก็คงโดนฟ้องกันไปแล้ว ทุ่มสุดกำลังนะคะสำหรับทรัมป์งานนี้แล้วก็เชื่อมั่นว่าสายอิสราเอลจะมา ก่อนเลือกตั้งทรัมป์ออกมาฟันธงนิวยอร์กต้องเลือกนายกเป็นผู้สนับสนุนอิสราเอลแน่นอน เขาพูดแบบมั่นใจมาก เรื่องนี้ยืนยันด้วยวันสุดท้ายของการหาเสียงออกทีวีนะคะ ผู้สมัครสายอิสราเอลตอบคำถามพิธีกรเหมือนกันหมดทุกคนเลย 2-3 นาย คะแนนสูสีไล่กันมา กับผู้ที่รับชัยชนะวันนี้ สื่อถามว่าถ้าได้รับเลือกตั้ง เป็นนายกเทศมนตรีของนิวยอร์กจะทำอะไรเป็นสิ่งแรก ทุกคนเลยค่ะสายอิสตอบเลย จะไปเยือนอิสราเอล จะไปเข้าพบนายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูก่อนเหนือสิ่งอื่นใด ในขณะที่ผู้ประสบความสำเร็จนั่นแหละ ผู้กำชัยชนะนั่นแหละโซรานมัมดานีเขาสังกัดพรรคเดโมแครตนะคะ ตอบว่าจะเดินสายพบชาวนิวยอร์กและจะจับกุมเนทันยาฮูหากเขามาเยือนนิวยอร์กสอดคล้องกฎหมายสากลตามหมายจับ ICC และในที่สุดสุดท้ายชายคนนี้แหละค่ะที่ตอบแบบนี้แหละกลับผงาดเป็นนายกเทศมนตรีบริหารนิวยอร์กไปอีก 4 ปีสำเร็จทำหัวเวียงเลยงานนี้ก่อนอื่นมาทำความเข้าใจกันหน่อยนะคะ บางทีสื่อก็มักจะใช้คำว่าผู้ว่าการนิวยอร์ก นั่นก็เป็นคำพูดชินปาก แต่ ตำแหน่งเป็นทางการเขาเรียกนายกเทศมนตรีค่ะ ผู้ว่าการรัฐนิวยอร์กต่างจากนายกเทศมนตรีเมืองนิวยอร์กหรือที่รู้จักกันในนามนิวยอร์กซิตี้ก็คือระดับมลรัฐกับระดับเมือง ต้องแยกกันนะคะ มลรัฐนิวยอร์กนี่มีประชากรประมาณ 19.8 ล้านคน ถือว่าเยอะทีเดียว และมีเมืองใหญ่ๆ อย่างนครนิวยอร์กหรือนิวยอร์กซิตี้ชื่อดังนี่แหละ เมืองที่มีประชากรมากที่สุดในสหรัฐอเมริกา แล้วไม่ใช่มีแค่นิวยอร์กเมืองเดียวนะ ยังมีบัฟฟาโล ยองเกอร์ส โรเชสเตอร์ และซีราคิว ได้ยินไหมไม่ค่อยได้ยินหรอก แต่ทั้งหมดนี้อยู่ในมลรัฐนิวยอร์ก และการเลือกตั้งผู้ว่านิวยอร์กจะจัดขึ้นปีหน้าค่ะ ใกล้ๆกันกับเวลานี้นี่คือ ผู้ว่าน้อยก็เหมือนกับกรุงเทพเราอะนะคะ นิวยอร์กนี่ เขาเรียกตำแหน่งทางการคือนายกเทศมนตรี นายกน้อยบ้างละผู้ว่าน้อยบ้างละ แต่ต้องแยกเมืองกับรัฐนะคะ นิวยอร์กนี้ประชากรล่าสุดรายงานชัดเจนปี 24 นะ ปีนี้ยังไม่มีก็ต้องรอต้นปีหน้าแหละถึงจะรู้ มีประชากรประมาณ 8.4 กว่าล้านคน เป็นเมืองที่มีประชากรมากที่สุดในสหรัฐและในมลรัฐนิวยอร์ก ก็คือคนหนาแน่นมาก ไม่ใช่เมืองหลวงนะ เคยได้ยินไหมเมืองหลวงของมลรัฐนิวยอร์กชื่ออัลบานี ยากที่ใครจะรู้ถ้าไม่ได้ไปอยู่อเมริกานะ เพราะว่าจะตอบคำถามตม.หรือจะตอบคำถามที่จะไปสอบหรือไปทำงาน คุณก็ต้องรู้ มลรัฐนิวยอร์กเมืองหลวงชื่ออัลบานี แต่นิวยอร์กซิตี้เป็นมหานคร ยิ่งใหญ่ทั้งเครดิตชื่อเสียง และก็มีประชากรหนาแน่นที่สุดในสหรัฐอเมริกา ปฏิกิริยาแรกของทรัมป์นะคะ ต่อเหตุการณ์ที่ริพับลิกันพ่ายแพ้ให้กับผู้สมัครมุสลิม เขาบอกโกรธเขาโพสต์ลงใน Truth Social ของตัวเองนะคะขัวเวียง โกรธหัวฟัดหัวเหวี่ยงเลย เขาโพสต์ว่าไม่น่าเชื่อ ชาวนิวยอร์กจะเลือกคอมมิวนิสต์ มัมดานีเป็นคอมมิวนิสต์นะ ประชาธิปไตยของอเมริกันอันตรายแล้วพ่ายแพ้ได้หรือนี่พานแล้วก็ขู่จะตัดงบนะจะไม่ส่งงบให้นิวยอร์กนะ แต่ที่จริงมันเกินอำนาจประธานาธิบดีไปเลย แล้วก็โดนทัวร์ลงหนัก เลยบอกไม่พลิกลิ้น บอกว่าจะตัดงบบางส่วน สุรานมัมดานีคนนี้ ได้ประกาศออกทีวีครั้งแรกเลยนะ พอผลการเลือกตั้งมันชัดเจนแล้ว บอกว่าทรัมป์ผมแค่จะบอกคุณว่าเพิ่มเสียงทีวีให้ดังหน่อย แล้วก็มีเสียงโห่ร้อง ประมาณว่าให้ฟังเสียงโห่ร้องดีใจ ของคนนิวยอร์กต่อชัยชนะครั้งนี้ บอกว่าเปิดฟังเสียงทีวีให้เต็มสองหูไปเลย เพราะว่าพูดเสร็จก็เสียงเฮ ลั่น นั่นคือนิวยอร์กสายไม่เอาอิสราเอลชนะ แม้ว่าจะมีความซับซ้อนนะคะ อาจจะเป็นด้วยนโยบายก็ได้ แต่เทรนด์น่ะมันค่อนข้างสำคัญ โดยเฉพาะยิวมะกัน เยาวชน Gen Z นี่แหละ มีบทบาทเยอะ ปรากฏการณ์ครั้งนี้บอกอะไร ชัยชนะครั้งนี้ตบหน้าทรัมป์อย่างจริงจัง ตบหน้าริพับลิกันด้วย แรงเลย เหมือนประกาศว่ายุคใหม่เริ่มขึ้นแล้วที่นิวยอร์กซิตี้ อดีตเต็มไปด้วยร่องรอยของการเหยียดเชื้อชาติ ปัญหาอิสลามโมโฟเบีย คือเกลียดกลัวอิสลาม เพราะว่าคนยิวอิสราเอลที่สนับสนุนเนทันยาฮูเยอะนะคะที่นี่ เห็นว่าเฉพาะที่นิวยอร์กนี่ประมาณ 900,000 เข้าไปแหละ ประมาณนั้นนะ 900,000 กว่าๆยังไม่มีตัวเลขที่ชัดเจนของปีนี้นะคะ นอกจากเหยียดเชื้อชาติ อิสลามโมโฟเบีย แล้วก็มายาคติที่เป็นมาทุกสมัยว่าผู้นำของนิวยอร์กเนี่ยจะต้องมีหน้าตา ผิวพรรณและชื่อที่อาการอเมริกันอเมริกันต้องฝรั่งพอ อเมริกันคือแองโกลแซกซอนนั่นแหละแบบอเมริกัน และก็ต้องสนับสนุนอิสราเอลด้วย กี่สมัยสมัยก็เป็นอย่างนั้น แต่งานนี้ช็อกค่ะ ทรัมป์ก็ตะลึงค่ะ เบื้องหลังจริงๆอาจมีความซับซ้อนด้านเกมการเมือง ด้านการหาเสียงอะไร แต่ที่แน่ๆนะคะ เสียงสะท้อนของกระแสคนอเมริกัน ต่อต้านสงครามล้างเผ่าพันธุ์ปาเลสไตน์โดยอิสราเอล มันกระหึ่มก้องและกว้างขวางมากขึ้น ในหมู่คนอเมริกันค่ะ มีการเคลื่อนไหวก่อนหน้านี้ก็หลายเมือง คือต่อต้านสงครามกาซายิ่งบอกว่าจะหยุดยิงแล้วละเมิดอ่ะยิ่งลุกขึ้นต้าน แม้จะเป็นกลุ่มย่อย ก็มากในหลายเมืองนะคะ การตัดสินใจผลการเลือกตั้งที่นิวยอร์กนี่เรียกว่าส่งผลสะเทือนไปเมืองอื่นๆด้วย เพราะอดีตนิวยอร์กเนี่ย conservative หนุนอิสราเอลมาก เป็นศูนย์กลาง สนับสนุนอิสราเอลก็ว่าได้ เพราะเป็นเมืองเศรษฐกิจ เงินหมุนที่นี่กี่แสน กี่แสนล้าน อันนี้ยังไม่มีสถิติออกมานะคะ แต่เขาคาดเดาได้ว่าเพราะว่าตลาดหุ้นเอ่ยความเคลื่อนไหวในระดับชาติและระดับโลก อยู่center ที่นี่ เรียกว่าคนไม่รู้จักเมืองหลวงของมลรัฐนิวยอร์กหรอก แต่รู้จักนิวยอร์กซิตี้ อดีตนิวยอร์กนี้เป็นศูนย์กลางสนับสนุนอิสราเอลแล้วยังไม่พอสำนักงานกลางของนิวยอร์กเนี่ยอดีตนะตอนสมัยนายกเทศมนตรีคนเก่าๆ พากันชักธงอิสราเอลขึ้นเสาสำนักงานมาแล้ว อันนี้บอกชัดเจนว่ายังไงก็หนุนอิสราเอล ตอนนี้การเคลื่อนไหวต่อต้านอิสราเอลล้างเผ่าพันธุ์เนี่ยไม่ใช่ในหมู่นักศึกษาหรือในรั้วมหาวิทยาลัยอย่างเดียวนะคะ ที่ประท้วงเป็นชาวยิวมะกัน ทั้งคนหนุ่มสาวคนชราคนอาชีพต่างๆ ก่อวอร์ดประท้วงต่อต้านรัฐบาลเนทันยาฮูต่อต้านรัฐบาลทรัมป์ ที่สนับสนุนอิสราเอลก่ออาชญากรรมต่อปาเลสไตน์ชูประเด็นรัฐบาลเนทันยาฮูนั้น เป็นไซออน ไม่ใช่คนยิว คนที่เคลื่อนไหวอันนี้ก็คือยิวมะกันค่ะ สังคมอเมริกันแตกแยกหนักค่ะ อย่างไม่เคยเป็นมาก่อน วิกฤตเศรษฐกิจถาโถม ประเทศจมหนี้สาธารณะ 38 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ การผลิตภาคเศรษฐกิจจริงมันหยุดชะงัก ยิ่งมีเกม สงครามการค้าสงครามภาษี เศรษฐกิจสหรัฐเองนั่นแหละที่หยุดชะงัก เกมรีดภาษีนี่แหละทำให้จีนไม่ส่งอะไรต่ออะไรมาให้ สมัยก่อนที่จังดีกันเนี่ยศีรษะจดเท้าเนี่ยสินค้าจีนเท่านั้น ดีถูกมีจริง ที่สำคัญตอนนี้นะทรัมป์กำลังโดนศาลพิจารณาศาลอาญาด้วย พิจารณาว่าการออกมาตรการภาษีของทรัมป์เนี่ยถูกกฎหมายหรือเปล่า ถ้าผิดกฎหมายแปลว่าทรัมป์แพ้นะคะ กระอากแน่เพราะต้องชดเชยชดใช้กับประเทศที่เกี่ยวข้อง ในแวดวงทหาร ดูเหมือนว่าแกร่งนะ ภาพนอก แต่ข้างในเปราะบางมาก ปัญหาสะสมทั้งหลายทุกเรื่องราวนั้นถูกกวาดไปใต้พรม งบก็ไม่มีจ่ายเงินเดือนทหารนะ ต้องให้เอกชนนายทุนของริพับลิกันน่ะจ่ายเงินเดือนไปก่อน ชัตดาวน์รัฐบาลนานที่สุดในประวัติศาสตร์ เพราะพรรคใหญ่ เดโมแครตกับริพับลิกันไม่ยอมลงรอยกัน ไม่ยอมลงให้กัน คนที่กระทบก็คือข้าราชการและประชาชน เพราะยิ่งนานยิ่งกระทบทั้งประเทศ ทรัมป์จะเอาตามที่ตัวเองต้องการ ไม่สนว่าเดโมแครตจะได้อะไร นั่นเลยไม่ลงรอย เลยไม่ยอมกันสักที ดูภาพรวมนะคะสหรัฐอยู่ในภาวะย่ำแย่ทั่วด้านก็ว่าได้นะ ใช้ตัวเลขในตลาดหลักทรัพย์พยุงฐานะ แต่ก็ปกปิดรากฐานปัญหาที่แท้จริงไม่มิดค่ะ กูรูสายการเงิน ออกมาแฉ แล้วก็ออกมาเตือนเป็นระลอกเลย สารพัดนะคะ สายใหญ่ๆ ตัวดังๆเท่านั้น ท่ามกลางรัฐบาลทรัมป์กระตุ้นสงครามไปทั่วโลก ทางเลือกปลดล็อกปัญหาทั้งหมด อาจใช้สงครามใหญ่ ซึ่งใครๆก็ไม่อยากให้เกิด ตอนนี้ก็เลยมีแต่ลุ้นกันค่ะ ว่าสหรัฐจะกดปุ่มที่ใดก่อน ที่จะทำให้สหรัฐได้ประโยชน์สูงสุด
จับตาสถานการณ์โลก เท่าทันทุกเหตุการณ์ สู่การเตรียมรับมือ
ปัญหาที่คาใจของคนไทยในขณะนี้ก็คือนะครับว่าถ้าไทยรบกับกัมพูชาครั้งใหม่นี่ครับจะเป็นชนวนให้เกิดสงครามโลกครั้งที่ 3 หรือไม่ครับย่อมขึ้นอยู่กับปัจจัย 3 ข้อด้วยกันนะครับสำหรับข้อที่1นะครับถ้ารบกันนานเกินไปนับเดือนหรือว่ามากกว่า 3 เดือนขึ้นไปนี่ครับทั้งสองฝ่ายต้องหาทางระดมอาวุธหรือปัจจัยอื่นมาต่อสู้กัน ซึ่งโอกาสที่จะบานปลายกลายเป็นชนวนสงครามโลกครั้งที่3ก็มีความเป็นไปได้นะครับส่วนข้อที่2นะครับความรุนแรงในการรบถ้าทั้งสองฝ่ายต่างใช้อาวุธเข้าต่อสู้กันอย่างรุนแรงความสูญเสียจะมีมากขึ้นนะครับก็จะทำให้ส่งผลกระทบต่อเวทีโลกหรือทำให้นานาชาติเข้ามาเกี่ยวข้องหรือแม้กระทั่งประเทศข้างเคียงก็เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยมากขึ้นและข้อที่3นะครับคือมหาอำนาจจะเข้ามาเกี่ยวข้องมากน้อยแค่ไหนข้อนี้สำคัญเพราะว่ามหาอำนาจนั้นกำลังแข่งขันกันหามิตรความได้เปรียบทั้งในแง่ยุทธศาสตร์ยุทธวิธีและช่องทางความได้เปรียบอื่นดังนั้นทุกประเทศจะเร่งรีบหรือหาโอกาสเข้ามาเกี่ยวข้องหรือแทรกแซงทันทีถ้ามีสงครามเกิดขึ้นระหว่างไทยกับกัมพูชาเพราะสงครามคือภัยที่ทุกคนทุกวัยทั้งชุมชนสถานศึกษาห้องสมุดไม่ควรมองข้ามวันนี้สำคัญที่สุด
หนังสือเล่มนี้อาจเปลี่ยนอนาคตของใครบางคน ส่งต่อไปยังห้องสมุดโรงเรียน หรือชุมชนที่ยังขาดแคลน คุณได้อ่านเด็กๆ ได้โอกาสจุดชนวน สงครามนิวเคลียร์ World War III โดยนาวาอากาศเอกสำริดทองอิน คำนิยมโดยคุณสนธิยาน ชื่นฤทัยในธรรม โปรโมชั่นพิเศษ หนังสือ 15 เล่ม เพียง 1,990 บาท เฉลี่ยเล่มละ 132 บาทเท่านั้น พิเศษ ส่งฟรีถึงโรงเรียนหรือห้องสมุด